Confirmation tonight that the inmates of Arkham Asylum are on the rampage once again. And this reporter has to ask, is it really such a great idea to house all these supervillains together in one place? Hey, at least the mayor's plan to let them loose in some vast walled-off area in the heart of the city got put on hold. Now that would never have ended well.
All the prisoners are accounted for, except the Joker.
He must have been the first one to break out, smuggled in some kind of explosive.
อ้าวลิฟต์ตก อ้าวเป็นลมไปแล้วหนึ่งคน นี่ไง ชุดดับเพลิง
Pardon me, sir.
มันก็เอาจนได้นะ อย่างน้อยมันก็มีพลังฉีดน้ำแล้ววะ โอ้ย เออว่ายน้ำได้ด้วยแฮะ ชุดไฟฟ้าแป๊ก
Excuse me, sir.
เข้าใจคิดนะ แต่ชุดมันไม่เท่เลยอะ I am Batman
Excuse me, sir.
ช็อตเลย แบ็คแมนเงาดำน้ำก็ได้นะเป็นตอนนี้ก็เป็นปลาไหลไฟฟ้าไหมนะ ลองคิดดูเฟ่ อย่างน้อยก็เป็นไฟฟ้าช็อตแล้ววะ บุมบัมบุมบัมปล่อยไม่ได้ ไม่ได้ช่วยแกเลย มันดูอึดอัดมากนะครับ สะพานเชื่อมอ่ะไป เฮ้ยโดนดูดไปแล้ว วันนี้ก็ขึ้นได้ไหมนะฮะ โอ้ยโดนช็อต บอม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  เฮ้ย ในนี้ใช้ปืนฉีดน้ำไม่ได้นะครับ ก็นะมันมีน้ำไปแล้วมันใช้ปืนฉีดน้ำได้ไงล่ะ ตลกป่ะ อยู่ในน้ำว่ายน้ำได้แต่ใช้ปืนฉีดน้ำไม่ได้ เฮ้ย คุ้นๆ ตัวชื่ออะไรนะคิงชาร์กไม่ใช่คิงชาร์กไอ้แค่ชื่ออะไรสักอย่างนั่นแหละจำไม่ได้แล้ว ที่จำยากเหลือเกินก๊อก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  อุ้ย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  สะใจจริงเว้ย ก๊อกนั่นแหละรำคาญ เดี๋ยวเอาไก่ย่างไปให้กันนะตัวเอง อะไก่เอาไป หิวข้าวแล้วสิที่รู้ โอ้โหกินจากกามาก นั่นกินหรือเปล่าเนี่ยฮะ กินอากาศฟุดๆไปเลยพี่ เดี๋ยวโรบินโดนคิงชาร์กกินก่อนก็ได้ร้องไห้แน่ เดี๋ยวเพิ่งกินไก่หมดนะขอเข้าไปก่อนเอ่ย เอาไปเฟ่ แตกครับพี่ ตีครับตีก่อน ขึ้นไม่ได้ทำไมอ่ะมันคือไอ้ข้อนี้คือผมมองไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ แล้วตัวจะขึ้นได้ไหมฮะ คือไม่รู้มันจะลึกหรืออะไรจะขนาดนั้น เฮ้ยขึ้นไม่ได้เลิกก็ได้ช่างมันเถอะ เอา อะไรกันฮะ นี่นะ เดี๋ยวเปิดให้โรเบนอย่าขาดหายอย่าเพิ่งตายกันนะ ขาดหายใจขาดอากาศหายใจนะครับ อ๋อแค่หมุนเองปะโถเอ้ย เองก็แตกก็แตกเลยพัว ขึ้นไปเฮ้ย
Excuse me, sir.
ขีดน้ำมาควา ปิดเต็มที่แล้วพี่ ตึ๊ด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 อยากลองใช้ตัวนี้ มันเหมือนบินได้นะ เฮ้ย อย่าหักไข่ I am the rock I am the right บ่อยก็ได้ นี่นะ คือความจริงผมอยากลองใช้ความสามารถมาดูครับ <laughs> เป็นไงบ้างเจอยัง นี่นะ ปีนเลยพี่ นี่นะ ช็อกเลยเลยเฟ ที่มาคนคนหนึ่งหนักได้ขนาดนี้น่ะ นี่ไง ได้เวลาเปลี่ยนโรบินก็เป็นแม่เหล็กครับ หรือไม่ก็ชุดอาบน้ำ ปุ๊บชุดเก่ามาแล้ว ได้เวลาแช่แข็งสักหน่อย พุดพุดไปเลย อุ้ย โทษทีแบ็กแมน เดี๋ยวก็หายเองนั่นแหละ พอชุดตัวนี้แล้ว อันนี้นะครับ ขยับร่างกายจะช้าลงนะครับ นี่นะหักไข่เลย ประตูจะไปไงเนี่ยครับพี่ เจอทางไปแล้ว ไม่ไง ไปใหม่ครับ เฮ้ย โดนทีแบ็กแมนนี่กระเด็นเลย แข็งเฟ่ อ่ะถ้ายิงไปก้นก็ได้อ่ะ คือยิงแค่นัดเดียวมันไม่พอใช้ไง ลำบากลำบาก ปุ๊บไปเลย เออตักช้าจริงแบ็กแมน ปุ๊บ
Pardon me, sir.
เออ อ๋อน้ำแข็งนี่เองไม่เป็นไร แพ็กแมนไม่ต้องห่วงนะ ผมช่วยแก้ให้แล้ว ปุ๊บเสร็จเรียบร้อยกลับเข้าที่เลย Come on มิสเตอร์ฟีดนี่นะ ลูกมือมิสเตอร์ฟีดนะฮะ สู้พลังข้าไม่ได้หรอก ไม่นะ คนแข็งกลายเป็นน้ำแข็งโป๊ก ก็เป็นไอศครีมแช่แข็ง นี่ไง ดูพลังงานไฟฟ้าเป็นเรียบร้อยครับ แล้วทำไมเราแข็งได้วะเนี่ย เอ้ยแตกไป โอ้ย โอ้ เอ้ยโอ้โอ้ เฮ้ย พลังงานเหมือนเต็มเปี่ยมครับ ตอนนี้กลายเป็นไฟฟ้าเต็มตัวแล้วตอนนี้ เฮ้ย ต้องให้ตัวนี้ขึ้นไปครับถ้าให้ตัวนั้นขึ้นไปกลายเป็น น้ำแข็งแช่ไฟนะครับ ลื่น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  ต้องให้ปีนขึ้นไปนี่เอง ลงเก็บเงินกัน เฮ้ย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  ทำไมมันชอบตกฟรีเลยวะ ไม่เคยเข้าใจเลยฉันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย น่าห่วงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าวางไอ้น้อง โอ้ย มาอีกแล้ว เรียบร้อยสเตโท ก็เป็นน้ำเปล่านะพี่ เอาอะไรอะไร ฮะอะไร เอา อะไร อะไรคอนั่นแหละแปลกๆดีไม่หมอนี่ เฮ้ยทุกทีเลย ยุบเป็ดละ ง่ายดีเหมือนกินกล้วย ขอพลังงานไฟฟ้าคืน มาแล้วแบ็กแมน แบ็กแมนโหมดไฟฟ้านะครับ ทำให้ร่างนี้นั้นสามารถต่อยจนมีพลังงานไฟฟ้า จนได้ อ้าว แกโค หนีไปไหน มันปล่อยไฟได้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ก็เอาอ่ะ แบ็คไฟฟ้า โรบินสแกร์ ตั้งชื่อเองนะเท่มาก ทำได้ไง ต้องปัจจัยทั้งนั้นครับไม่มีใครตาย หรือไม่ก็มีแล้วไปแล้ว จะเอาเหรอฮะ คือรู้จักกันมาแล้ว อีนี่แน่ รู้จักแบทไฟฟ้าได้ไงนี่แน่ นักเลงกีตาร์มันจะได้ ต้องใช้แบทไฟฟ้าครับ พลังงานหายเลย ขอพลังงานคืนด้วยงกไม่ให้ของมันมีต้องใช้ หมุนเลย หมุนอะไรวะ คันหูแล้วมันยังไงเล่าอยู่ไหนวะเนี่ยฮะหากล่องไม่เจอ เป็นพัซเซิลที่แปลกดีที่เคยเล่นมาในชาตินี้เลย เออไม่ไหวละ อ้าวไง ไหนดูซิ มันได้ทำอะไร โอ้โหสิ่งที่โผล่มานี่คือ ตัวอะไรนะฮะ แบทลบหลีก ตั้งชื่อแต่ทีก็นะสุดยอดไปเลย Amazing มากๆ เจอละ ขอหมุนกันพี่ ฮึบ ผิดด้านอีกด้านนึงอีกด้านนู้น เฮ้ยไม่ได้เรื่อง ปุ๊บ อึ๊ชได้แล้ว เวลาฟ้อนตัวครับ ในเวลาเป็นรัชการจันทรา ปุ๊บ ปิดแอร์หมดเกลี้ยง เราต้องใช้ชุดกันหนาวครับ ปุ๊บได้แล้วไอ้น้อง ก็นะผมไม่รู้ว่าจะไปไงดีนอกจากนี้ ปุ๊บ เก็บเงินนะพี่ เข้ามา thank you โอ้ยเกลียดหมดเท่เลย เฮ้ยนี่นะ ขนลุก เข้าใจคิดดี เฮ้ยยอ ไม่ไงแต่ตรงหน้ากากเราเนี่ยมันสามารถกันพวกนี้ครับรังสีสแกนได้นะครับตรงหน้ากาก ที่แบ็กแมนเคยพูดไว้ใน ตอนที่ซูเปอร์แมนพยายามนี่นะครับดูหน้ากาก ซูเปอร์แมนแบ็กแมนนะครับแบบต้องมาเช็คดูว่ามันอะไรมาวันนี้นะครับ คือแบ็กแมนซูเปอร์แมนพยายามหาตัวจริงว่าบรูซเวนนี่คือใครนะครับเลยสแกนดูแต่สแกนไม่ได้นะครับเพราะที่บอกว่าทำจากแร่สักอย่างนี่แหละสามารถกันรังสีเอ็กซเรย์ได้ จำได้มาอย่างนี้นะครับ ช่องเรามีสาระก็นิดนึงนิดนึงในบางครั้งบางคราวเฮ้ยมันมีน้อยก็ตาย thank you เฮ้ยอัดหน้าเลยตายด้วย แล้ว โดนไปกระสอบปลายแล้วนะไม่น่าชื่อโรบินเลยนะน่าชื่อกระสอบปลายแทน ชีวิตไม่ได้เรื่องจริงเลย จงแข็งไป แข็งไปเฮ้ย อ้าวหนีเฉย เดี๋ยวโดน ลมล่างเป็น นี่ไงหาเรื่องเหรอ โอ้ตายก็ได้ เฮ้ยมา พี่ขั้นเทพไปแล้ว เอาหายไปแล้วล่ะ มันต่อยมาเดียวตายนะมันง่ายมากอะ ใช่เหรอวะ เดี๋ยวต้องมาเช็คเรื่องโหมด ที่นี่นะมันมีความยากไหมฮะเลโก้นะฮะ เดี๋ยวไปเช็คดูอีกทีหนึ่ง รู้สึกว่าฆ่าง่ายไปนิดนึงรู้สึกไม่สะใจ อ้าวเฮ้ย นี่อินแฟนคิว อีกสักทีหนึ่ง เฮ้ยนี่ไง คือต่อยหมัดเดียวมันก็บ้องเท่งแล้วอะโอ้โหแข็งมันเหล็ก เฮ้ยแก้ไม่ได้ช่วยไม่ได้ โรบินช่วยได้ หรือว่าไม่มันก็ช่วยไม่ได้แล้วไปแล้ว เฮ้ย อ้าวลื่นเฮ้ยเครียด สแกนครับพี่ ทีไงวะ โป๊ะ รวมร่างครับยอดจักรวาลสีทองสแกโคนี่มันยังอยากสแกมากไปนะเอาความเย็นไปสแกไปพี่ หนาวแบบเย็นแบบฟุตคู่อ่ะ หนีมาไหน เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอฮะ ตีช้าไปนิดนึงไม่ชอบ เร็วๆต้องแพ็กแมนครับ เฮ้ยเอาเหรอฮะ ที่ไม่รู้จักแล้วว่าข้าคือใครข้าคืออภิรัตการใช่ไหม มาไม่หยุดหย่อนจริงๆเฮ้ยไม่ชอบอยู่เข้าเดียวครับมันแอนคิวยากยาก เอาให้มันหนาวๆเลยกันนะ ไม่ได้ฮะ มุดทางนี้กันนะไม่ได้ ยังไงวะ แตกเว้ย โรบินเคลียร์ไป หนีไปไหนนี่นะยิงไม่เข้าด้วยโคตรถึกเลย
Sorry, but this area is for rioting inmates only.
อะไรฮะยาสแกโค กลัวมากเลยพี่ ช้าไป อย่างงี้ต้องแพ็กแมน หักพี่โครงสองท่อน มองเห็นยากยาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วเริ่มเห็นภาพหลอน เนี่ยนี่ไง ต้องทำลายครับ ถ้ามันทำลายได้นะ หรือว่าต้องไม่ต่อยมันวะเนี่ยฮะ โหใหญ่ใหญ่นี่ไงนี่ไงใหญ่เหรอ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 ฆ่าง่ายจังวะ นี่ไงตีหลังเลย หลอนมาเดิมอีกโอ้ย เฮ้ย นี่ไงแอนคิวครับแอนคิว มึงก็ น่าเล่นแต่กดปุ่มอยู่นั่นแหละ เฮ้ยนี่ไง นี่ไง นี่ไง ฆ่าบอสง่ายง่าย แต่ก็ดีก็แหละฆ่าง่ายผมชอบ โอ้หลอนหนักกว่าเดิมอีก ช่วยเคลียร์ให้ด้วยบูมแมลง ไม่ไง แอนฟิตคิว เยอะชิปเป่งเลย ลองหนรอบนึงครับ ไม่ไง จุกท้อง กินมากไปก็อย่างนี้แหละลำบากลำบาก ทำไมมีอะไร อ๋อประกอบครับ จิตหลอนอยู่มองไม่ค่อยเห็นถึงความจริงแล้วคนเล่นก็จิตหลอนอยู่นะเถอะ หมุน ทำอะไรได้ปะเนี่ยฮะ อ๋อนุ่นด้วยครับ ปุ๊บทำอะไรเนี่ยฮะ อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว <laughs> บอกแล้วผมจิตหลอนอยู่ ต้องใช้เวลากันบ้าง โอ้ย การเล่นโรบิน จะให้พ่อผิดหวัง อ้าวโอ้เยี่ยมจริงเลยโรบิน เอานี่ไงกูขึ้นเองไงเองก็ กด นั่งหมุนไป อ้าวทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะ อย่างนี้อีกแล้วเหรอฮะไม่ชอบเลย เสียเวลามาก คือมันติดกับท่อนะครับ แล้วเองลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ โอ้สุดยอด อย่าเอาอย่างนี้สิแบ็คแมนเอ้ย ได้แล้วเฮ้ย เป่าลมไปแล้วครับ โอ้ยหายจิตหลอนแล้ว ตัวไม่เล็กลงสักทีนะ น้ำแข็งไปเลยอี ตัวจงเล็กลงจงกลายเป็นมาริโอป่ะ ท่อน้ำปิดอัดหน้า ไม่ไง อาจจะขำนั่นแหละรำคาญ
Batcomputer, remote tie-in.
Batcomputer, remote tie-in, active.
Identify residual radiation.
Radiation consistent with energy signature of U.S. Defense Department Project JSG-817, currently under development at LexCorp.
Well, I think we know who broke Joker out of prison.
Lex Luthor?
What would an upstanding presidential candidate like Lex Luthor want with the Joker?
I've heard that Lex Luthor may not be so upstanding.
You might want to tell somebody. Election day is tomorrow.
Sir, there's been a break-in at Ace Chemicals.
Wouldn't be surprised if that was Joker's first stop.
อ้าวเฮ้ยหนีไปแล้ว